กระดาษหนึ่งใบ แท้จริงแล้วอยู่ในชีวิตประจำวันทำไมต้องเบอร์ขนาดนี้ด้วยก็ไม่รู้นะ สวัสดีครับ SenseiPae แห่ง World Class Employee Channel นะครับ ในคลิปวิดีโอสุดท้ายของซีรีส์นี้เราก็จะมาพบกันในหัวข้อที่ว่ากระดาษหนึ่งใบ แท้จริงแล้วอยู่ในชีวิตประจำวันทำไมต้องเบอร์ขนาดนี้ด้วยก็ไม่รู้นะครับ ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆไอ้กระดาษหนึ่งใบ ตอนคลิปต้นๆ เราก็จะแชร์ไปสัก 2-3 อันนะว่าไอเดียคอนเซ็ปต์มันคืออะไรนะครับ ส่วนคลิปนี้อยากจะมาพูดถึงว่าจริงๆแล้วเวลาเรา ไปดูตามแต่ละที่ มันก็เจอกระดาษหนึ่งใบคอนเซ็ปต์กระดาษหนึ่งใบนะครับกระดาษหนึ่งใบคือหนึ่งพื้นที่มีหนึ่งใจความสำคัญอยู่เต็มไปหมดรอบๆตัวนะครับทำไมผมถึงอยากจะบอกเรื่องนี้ คือ1คืออยากจะให้รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องยากครับมันเป็นเรื่องง่ายที่อยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ2เราจะได้มีโอกาสในการเรียนรู้แล้วก็เอาไอเดียพวกนี้มาต่อยอดเป็นกระดาษ1ใบหรือว่าเป็น A3 Report ในเวอร์ชั่นของเราเอง ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูอันแรกนะครับ อันที่1หลายๆคนน่าจะเคยกินไก่กันมาเนาะถ้านึกถึงไก่ก็ต้องนึกถึง KFC ถูกต้องไหมครับ เวลาเราที่เราไปจ่ายตังค์เราก็จะเจอไอ้ใบเนี้ยครับ ใบนี้เนาะ เดี๋ยวจะซูมออกมา ซูมออกมา ซูมออกมา อยากจะให้ดูทางด้านซ้ายบน อิ่มหนำไก่เน้นๆ ชุด 69 บาท ไอ้นี่มันเป็นกระดาษ1ใบยังไง ถ้าเราดูโดยองค์รวม เราดูคอนเซปต์ก่อนเนาะ1คือมีภาพใหญ่ 2 มีกรอบ มีหัวข้อ 3 คือร้องอ๋อใน 3 วิ ดูทีอันครับ ภาพใหญ่ โอเค ดูแวบหนึ่งเราดูรู้เลยนะครับ ว่าอันนี้เป็นกระดาษที่เอาไว้ส่งเสริมการขาย 2 ใส่กรอบครอบหัวข้อจะสังเกตดีๆว่าแต่ละอันมันแบ่งออกเป็น 6 ช่องเนาะแต่ละอันมันทำหน้าที่ของมันเอง แต่ละช่องมีพื้นที่การขายเป็นของตัวเองนะครับ ร้องอ๋อใน 3 วิดูปุ๊บรู้เลย อันไหนขายอะไรอย่างยกตัวอย่างซ้ายบนอ้าว69 บาท แบบแรกที่เราเห็นเนาะอิ่มหนำ69 บาทได้ไก่ 2 ชิ้น แถมเป๊ปซี่ด้วยอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จัดเป็นกระดาษ1ใบเข้าใจประเด็นเช่นเดียวกัน ผมไม่ได้อยากจะบอกว่า ทุกครั้งที่เราทำเป็น A3 Report เราจะต้องทำให้มันเป็น formal ทำให้เป็นการรายงานเสมอ เราสามารถเอาหลักการพวกนี้เอาไปใช้กับการทำโฆษณาหรือว่าการทำอินโฟกราฟิกก็ได้เช่นเดียวกัน ถัดไปหลายๆคนนะครับ น่าจะเคยเสี่ยงโชคเนาะเสี่ยงโชค <laughs> ใช้คำตัวหรูมากเลยเอาตรงๆก็คือเราซื้อหวยอะครับ สิ่งที่เราจะดูก็คือโฟกัสเฉพาะใส่กรอบครอบหัวข้อแล้วกันนะครับ ไอเนี้ย เวลาที่ เราอยากจะรู้ส่วนใหญ่เราอยากจะรู้อะไรครับ เราอยากจะรู้รางวัลที่1รางวัลเลขท้าย2ตัว รางวัลเลขท้าย3ตัว ด้านหน้าด้านหลังอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเขาก็ยกไอ้พวกนี้ขึ้นมาไว้ด้านบนเป็นการจัดลำดับความสำคัญของชุดข้อมูล แต่เขาก็ให้ครบทั้งหมดเลยเนาะสมมติว่าถ้าเกิดเราซื้อลอตเตอรี่มาเอ้ยเราไม่ถูกรางวัลที่1รางวัลที่2รางวัลที่3 4แล้ว5เราถูกหรือเปล่า ก็จะมีข้อมูลทุกอันเนี่ยครับครบด้วยที่มันน่าสนใจอย่างหนึ่งคือเขาใช้ keyword ได้เจ๋งมากๆเลยนะครับคือเสี่ยงโชคถูกกฎหมายรายได้พัฒนาสังคมจำเอกสารที่ดีต้องมีฝอยได้หรือเปล่าครับไอเนี่ยสุดยอดเลยนะครับทำให้เรารู้สึกว่าโหการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนอกจากที่เราเสี่ยงโชคเราไม่ได้เล่นการพนันนะเราเสี่ยงโชคถ้าเราไม่ถูกรายได้ของเราเงินของเราเอาไปช่วยรัฐบาลเอาไปทำให้สังคมดีขึ้นเป็นไงครับรู้สึกดีใช่ไหมครับอันเนี้ยถามว่าดีที่สุดหรือยังดีแล้วสำหรับข้อมูลที่เป็น general แต่ถ้าเราวิเคราะห์ลงไปลึกๆเฮ้ยแล้วถ้าบางคนเล่น underground <laughs> underground นะครับมันดีกว่านี้ได้ไหมนะครับกระชับกว่านี้ได้ไหมมันก็คงไม่จำเป็นจะต้องมีรางวัลที่4รางวัลที่5ถูกไหมสิ่งที่ลูกค้าเขาต้องการจะทราบเนี่ยก็แค่รางวัลที่1เลขท้าย3ตัวอะไร เลขท้าย2ตัวอะไรถูกต้องไหมครับมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่เลยรางวัลที่1อะไรนะครับ507เลขท้าย3ตัว461นะครับอะไรอีก830เลขท้าย2ตัว49เซไม่ได้ใบหวยนะครับมันออกไปแล้ว <laughs> อย่าไปแทงนะครับไม่สนับสนุนอ่ะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่สนับสนุนให้เสี่ยงโชค <laughs> โอเค พอได้พอได้พอได้พอเห็นภาพนะครับนี่ก็เป็นคอนเซ็ปต์ของกระดาษหนึ่งใบเข้าใจประเด็นเช่นเดียวกันอ้าวลองมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับโอ้อันนี้ ปิ้งมาดูแล้วจะแบบโอ้โหพึบพับพึบพับงงตอนช่วงที่ไปอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยมีโอกาสได้ไปเสี่ยงโชคที่สนามม้าของเขาครับประเทศของที่ญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรให้แทงมีวิธีการ formation ในการแบบว่าเสี่ยงโชคเต็มไปหมดเลยแต่ก็เล่นไม่เป็นหรอกครับก็รุ่นพี่ที่เป็นคนญี่ปุ่นก็ชวนไปหาประสบการณ์ไปดูว่าเขาทำกันยังไงอะไรยังไงทีนี้ก็ถามเขาว่าเอ๊ะแล้วรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนจะเข้าตัวไหนไม่เข้าเขาบอกโอ้ยง่ายมากเลยแป๊กคุงนะครับก็ไปซื้อหนังสือพิมพ์มาแกก็ไปซื้อหนังสือพิมพ์มาให้แล้วบอกอ้าวนี่เปิดให้ดูกระดาษไซส์มันก็จะประมาณแค่นี้ครับเล็กๆแค่นี้เองเนาะแต่แบบข้อมูลยุบยับไปหมดเลยเชื่อไหมครับว่าไอ้กระดาษใบเนี้ยพื้นที่แค่นี้มันบอกได้หมดเลยนะว่าม้าตัวผู้ตัวเมียพ่อมันแม่มันเป็นใครสายพันธุ์อะไรคนขับ คนขี่น้ำหนักเท่าไหร่มีอะไรกันแข่งมาก่อนรอบที่แล้วน้ำหนักตัวเท่าไหร่รอบนี้น้ำหนักตัวเท่าไหร่มี สนามที่เคยลงแข่งแล้วชนะบ่อยๆสนามที่แข่งแล้วแพ้บ่อยๆอัตราการต่อรองรอบนี้นะครับเกจิอาจารย์ทั้ง 6-7 ท่านให้เท่าไหร่ไม่น่าเชื่อว่าอยู่ในพื้นที่แค่นี้ได้นะครับความหมายคืออะไรเราสามารถที่จะบริหารจัดการพื้นที่แล้วก็ใช้ ทักษะนะครับเรื่องของการสรุปทุกอย่างให้อยู่ในกระดาษ1ใบนี่แหละมีภาพใหญ่มีใส่กรอบข้อหัวข้อมีร้องอ๋อใน3วิให้มันสมดุลกันได้แล้วมันก็จะได้คอนเซปต์เรื่องพวกนี้นะครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับหวังว่าคงพอมีประโยชน์แล้วก็ได้ความรู้สึกว่ากระดาษ1ใบอยู่รอบตัวแล้วก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ